ไหนพี่ชัยแกมีเรื่องกับใคร
อีกิฟเครื่องด่าแห่งแกมิรัสแอร์ไลน์
โต๊ะนูนค่ะมึงด่ามาเลยค่ะสี่หน่อ
อีสี่ตัวนี้เหรอ
นึกว่ามาเยอะสกลัวเหรอ
ว่างมากเลยไงฮะมาหาเรื่องชาวบ้านเขาดูสภาพเลยนะก็แก่จะลงกันอยู่แล้ว นั่งกินกันแบบคนปกติไม่ได้เลยไงเป็นสภาพเหรอเป็นโฟคิงเหรอฮะโอ้โห พวกมึงเนี่ยนะมากันสี่คนมึงสั่งอาหารแค่นี้นะไม่คิดจะคืนกำไรให้ร้านค้าเขาเลยหรือไงฮะ
ใช่แค่สั่งแค่เนี้ยเอาอาหารเม็ดออกมาด้วยทีหลัง
จริงทำตัวเชยเสลอไร้รสนิยมถ้าการมาเที่ยวผับเที่ยวบาร์มีปัญหามากขนาดเนี้ยวันหลังนั่งกินแตงโมปลาแห้งอยู่บ้านนู่นไม่ใช่มานั่งเห่านั่งหอนดูกูเรียกเทศกิจมาจับซะนี่อีพวกนี้
อ้าวเงียบทำไมเมื่อกี้ยังปากเก่งอยู่เลยคะด่าต่อสิกีออนิวด่ามาสิพวกเรากำลังได้เปรียบ
น้องสองคนมันเกรงใจไม่กล้าด่าแล้วหรอคะเจ๊
อีแก
โอ้ my god นี่ขนาดเกรงใจ
ไปแกกับโต๊ะ
กิฟกับโต๊ะ
นี่น้องสองคนไม่คิดจะตอบโต้บ้างเหรอคะ